นอบน้อมแด่พระรัตนตรัย ขอความผาสุกความเจริญในธรรม จงมีแก่ญาติสัมมาปฏิบัติธรรมทั้งหลาย ครับขอการแสดงธรรมในช่วงเช้าครับ นี่ก็ตรงกับวันพุธที่ สิบสอง มีนาคมนะพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี่ก็ถือโอกาสเนาะฟังธรรมะกันในยามเช้า ที่สวนธรรมะดี ญาติโยมก็ เราถือโอกาสเนาะชีวิตประจำวันเราก็อยู่กับการปฏิบัติ เช้ามานะว่าเป็นโอกาสดีนะได้ฟังธรรมไว้ เพราะว่า วันวันหนึ่งเนี่ย เราไม่ฟังธรรมเนี่ยเราไปฟังอย่างอื่นกัน ในชีวิตมันไม่ได้มีอะไรให้เลือกมากนะ คือเรียกว่าการปฏิบัติเนี่ย ไม่มรรคก็สมุทัยละคือถ้ายังเจริญอยู่ในเส้นทางของมรรคนะ ในแง่มุมหนึ่งที่ประโยชน์มันนะเราหลีกออกจากช่องของสมุทัย ในเหตุของความทุกข์ ได้โดยปริยายนะ มันจะต่างกับว่าเช้าวันหนึ่งตื่นมาไม่รู้จักเลย ธรรมะชีวิตนี้ไม่เคยพบเลยเนี่ย ชาวโลกเรานะช่องทางในการไปไม่ได้เยอะ นะซึ่งส่วนใหญ่ก็ล้วนแล้วแต่สร้างเหตุของทุกข์ทั้งนั้น แต่ว่ามันอยู่ที่ว่ารู้ตัวกันเร็วขนาดไหน นะเรียกว่ามันมองกันยากหน่อยเพราะว่าเราอยู่กันจนคุ้นอยู่แล้ว เช้ามานะฟังอะไรก็ให้มัน เรียกว่าให้จิตมันสงบไว้ก่อน อย่างน้อยเริ่มต้นวันใหม่เนี่ยใจสงบใจสบาย มันดีแล้วนะดีกว่าไป หาอะไรทำแล้วใจมันทุกข์ นะฟังข่าวก็ตามสมควรนะ ให้มันรู้ความเป็นไปของบ้านเมืองแล้วกัน บางทีมันไปอินมากนะ เช้ามาเนี่ยเรียกว่ากิจวัตรนะขับรถไปทำงานบางทีฟังข่าว มันมีแต่เรื่องไม่ดีนะ ซึ่งถ้าเรื่องไม่ดีแล้วเนี่ยใจมันไม่หลงทุกข์เนี่ยมันก็ไม่ใช่ปัญหาอะไรหรอก ประเด็นคือมันทันหรือเปล่าเท่านั้นเอง ส่วนใหญ่มันอินไปแล้วนะ เจอข่าวไม่ดี คนนู้นคนนี้คนนั้นไม่ดีนะ เรื่องดีๆเขา มันไม่ค่อยลงกันนะโยมนะมันเป็นอะไรที่ มันฟังกันไม่ค่อยสนุกนะเรื่องดีๆนะ แต่เราให้เท่าทันจิตใจตัวเองไว้ คือถ้าใครเริ่มเห็นโทษภัยนะว่า ความสงบเนี่ยความมันจะสร้างเหตุได้เนี่ย มันไม่ใช่อะไรที่ทำได้ง่ายๆเนี่ย จะเริ่มเห็นโทษภัยเลยว่าแค่ปล่อยจิตเนี่ย คือไปหลงดูอะไรเนี่ยหลงฟังอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย มันเกาะจิตนะ ใครเรียกฟังเพลงนะ เพลงมันก็ร้องอยู่ในใจเนี่ยแหละว่าจะออกเนี่ยยากนะโยม แต่มาปฏิบัติมาในแต่ก่อนเนี่ยอยู่ทั้งโลกมาเนี่ย ปฏิบัติไปด้วยนะเรียกว่ามันอินกับโลกไปด้วยเนี่ย เต็มที่ดูหนังฟังเพลงเนี่ยไอตอนภาวนาเนี่ยมันก็หลอนอยู่ในจิตนะโยม เดี๋ยวมันก็ผุดขึ้นมานะดูอะไรไปนะ ดูหนังไอ้หนังมันก็มาโผล่ในในใจเนี่ยตอนภาวนา คือเรียกว่าทั้งโลกเนี่ย ไม่เห็นโทษภัยจริงเนี่ย อยู่กันยากเหมือนกันนะ คือบางคนเนี่ย ถ้าสงสัยหน่อยนะ จะ จะรู้สึกว่า เอ๊ะ ทำไม ภาวนาก็รู้สึกว่าภาวนาดีนะ แต่ว่า เอ๊ะ มันชอบมีเรื่องผุดเนี่ย มันเป็นหนังก็ดี เพลงก็ดีเนี่ย เพลงนี้ คือปกติเนี่ยไม่ค่อยฟังนะ แต่ตอนปฏิบัติแต่เป็นฆราวาสเนี่ยไม่ค่อยชอบฟังอยู่แล้วนะ แต่มันเผลอฟังไปสักครั้งหนึ่งเนี่ย มันวนกันอยู่อย่างเงี้ย ไม่ต้องไปเปิดนะตาม YouTube อะไรพวกนี้เลยเนี่ย มันร้องกันอยู่เนี่ยข้างในเนี่ย คือจะเริ่มเห็นโทษเลยว่า อ๋อ จิตเนี่ยมันซึมซับไว้หมด ชอบไม่ชอบมันเอาไว้หมดอยู่แล้วนะ ก็คือการปฏิบัติเนี่ยมันจะไม่ใช่แค่อยู่ในรูปแบบ เท่านั้นเนี่ย ถ้าวางใจแบบเนี้ยเนี่ยข้างนอกรูปแบบเนี่ยเรา ใช้ชีวิต เรียกว่าตามใจกันเต็มที่เลย ภาวนายังไงมันก็ยากนะ เพราะว่าที่กลับมา ดูมารู้มันเนี่ยมันกลายเป็นผลผลิตของ จิตของกิเลสไปแล้วกันนะ จิตมันปรุงออกมาเนี่ย คือเอามารู้เอามาดูเนี่ยถามว่า เออดูเท่าทันนะความคิด โอ้เท่าทันนะว่าจิตมันไปปรุงอยู่เนี่ยปรุงหนังเป็นเรื่องเป็นราวเลย ถามว่ามาดูมารู้แบบเนี้ยเมื่อไหร่มันจะจบนะ คือถ้ามันไม่เห็นกระบวนการในครบวงจรนะ อริยสัจเนี่ยเหตุของทุกข์นะท่านให้ละนะ ทุกข์ได้กำหนดรู้อยู่แล้วนะ ว่ามันเป็นกระบวนการที่มันผุดขึ้นมานะเหตุของทุกข์ให้ละ ไม่อย่างนั้นมาดูมารู้เนี่ยอาการอย่างนี้เมื่อไหร่มันจะหมดนะ คือเจอประสบการณ์มาเองเนี่ย ฝึกมาตั้งแต่สมัยเรียนนะอยู่ไปแต่โยมนะ ปีสองปีเนี่ยมันก็ไม่เห็นวี่แววว่ามันจะหมดนะ ออกออกบวชเนี่ยไอ้พวกนี้เบาลงมันไม่ได้ไปดูมันไม่ได้ไป เติมเชื้ออะไรพวกมันมาเนี่ย ของโยมเนี่ยจะฟังกันยากหน่อยเพราะว่า คือ คล้ายว่า มันเหมือนว่ามันไม่ได้มีกรอบที่เข้มขึ้นน่ะ ทำวินัยเนี่ยช่วยเยอะนะแต่มาเห็นมากับตัวว่าแต่ก่อนเนี่ยฝึกตั้งแต่เรียนน่ะ วันวันหนึ่งมันไม่ได้อะไรหรอกนะมันเรียนมันก็โอ้ปวดหัวแล้วดูหนังดีกว่า ดูหนังฟังเพลงกลับมาบ้านเนี่ย เรียกว่ายังดียังภาวนาบ้างวันไหนไม่ภาวนาสึกว่ามันขาด อย่างน้อยตอนนอนเนี่ยขอภาวนาไว้ก่อน นั่งกันสักบัลลังก์หนึ่งเนี่ยบางที กลับมาดึกๆเนี่ย บางทีเนี่ยมันชอบเรียกว่าไป เที่ยวแล้วกันไปเตะบอลนะสมัยเรียนเนี่ยเตะบอลกันดึกๆเนี่ยกลับบ้านมาก็ ห้าทุ่มเที่ยงคืนแล้วก็ภาวนาไป แต่คือดึกๆขนาดไหนนะขอภาวนาไว้ก่อนนะเรียกว่ามันรีเซ็ตไว้ ตื่นมาเนี่ยมันจะสดชื่นมาก มันสดชื่นได้บ้างนะเรียกว่าชาวโลกเนี่ย วิถีมันไปได้ไม่ค่อยเยอะนะแต่ว่าแค่นี้มันก็ดีแล้ว มันจะต่างกันว่ารู้เลยว่าก่อนมาบวชเนี่ย กับหลังบวชได้บวชนะ เรียกว่าทำวินัยคุ้มครองเนี่ย จะเข้าใจว่าวิถีชีวิตฆราวาสเนี่ย คือทำได้แค่ แค่มันสบายไปวันหนึ่งเนี่ยดีแล้ว เป็นปฏิบัติได้ว่ามันครบ วงของอริยสัจนี่โหยากใช้กำลังใจมากเหมือนกัน ในการปฏิบัติก็จะไม่ได้แค่ว่าเนี่ยมาในรูปแบบเท่านั้นนะ นอกรูปแบบเนี่ย อุปกรณ์ในการสำรวมระวังไว้ด้วย ศีลเนี่ยช่วยเยอะนะ ไม่ปล่อยจิตปล่อยใจไว้ ไปเสพอารมณ์แต่ละครั้งเนี่ยมันเกาะ ดูหนัง ถ้ามันจบแค่ดู เนี่ยมันก็ง่ายไปหน่อย มันไม่ใช่แค่นั้นนะ ดูจบมาแล้วเนี่ย ใจมันไปจิตมันไปเลียนะ เหมือน เรียกว่าเคยเห็นนี่มโยมนะ เป็นหมาเขาเคี้ยวกระดูกกัน เคี้ยวอยู่อย่างนั้นเลยโยมนะ เนื้อมันหมดไปตั้งนานแล้ว ก็แทะแทะแทะกันอยู่ อร่อยนะ หมาเขาก็ชอบนะ เรียกว่าจิตอาการคล้ายๆกันเลยโยม ดูหนังนะ กินไปหมดแล้วเนี่ย เหลือแต่แทะกระดูก สนุกไหม ก็มันก็เนี่ยมันก็มีรสชาติมันนะนะ เล็มๆแทะๆกันอยู่อย่างนั้น นี่เปรียบให้ฟังว่า อ๋อ ประสบการณ์เป็นอย่างนี้ ไม่เคยพากตัวออกมาเนี่ยเห็นยากเหมือนกันนะ คือเข้าใจโยมเลยว่า เพราะปฏิบัติตั้งแต่เป็นฆราวาสมาเนี่ย ยากให้วันวันหนึ่งเนี่ย อยู่ให้ใจมันสงบเนี่ย แค่ช่วงระยะเวลาหนึ่งเนี่ยยากแล้ว ถ้าไม่มีพื้นฐาน ไม่เพียรสร้างเหตุไว้นะ คือวันวันหนึ่งเนี่ย จิตเขาจะให้คุณค่ากับเรื่องราวทั้งโลกกันมากกว่า นายกตัวอย่างแล้วกันนะว่า วันวันหนึ่งเนี่ยสมมติเราไปทำงานนะ ถ้าอย่างของอาตมาเนี่ยเรียนแล้วกันนะ เรียนมหาลัย เรียนปุ๊บเนี่ยมันเหนื่อย นะเหนื่อยกายก็อย่างหนึ่งไอ้เหนื่อยจิตก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ย คือไอ้สิ่งแรกที่มันนึกจะไปทำนะ มันจะไปหาอารมณ์ก่อน อันนี้คือถ้าใครพลิกตรงนี้ได้เนี่ย ชีวิตมันจะเย็นขึ้นเยอะ เหนื่อยกาย เหนื่อยใจ ให้ความสำคัญลำดับแรกเนี่ย ให้การภาวนาเนี่ยมันขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งเนี่ย คือชีวิตเนี่ยมันจะค่อยๆโน้มไปนะ ถ้าอย่างอาตมาเองเนี่ย ภาวนาไม่ใช่อันดับแรกนะ ในสมัยเรียนเนี่ย แต่ว่าวันหนึ่งต้องทำแหละ เสพอารมณ์ไปด้วยนะ แต่ว่าวันวันหนึ่งนะขอให้มันมีภาวนาไว้บ้าง ดูหนังนะ เป็นธรรมดาเลยชอบดูหนังนะแต่ก่อนเนี่ย ชอบดูหนังเพลงฟังบ้างไม่ค่อย ไม่ค่อยนี่บ้าง แต่หลักๆก็ไปเตะบอลนะ ก็คือว่าอารมณ์ทางโลกเนี่ยไม่พ้นอย่างนี้หรอกกามคุณนะ ตาหูจมูกลิ้นกายเนี่ย ความสุขชาวโลกไม่พ้นอย่างนี้นะ ถ้าย้อนกลับไปเนี่ยความสำคัญระดับแรกนะ เรียนมาเหนื่อยๆทำมากลับบ้านทำอะไรดี ดูหนังแถวบ้านนะ แถวที่พักมันมีห้างอยู่ คือ ดึกๆยังไงก็ตามแต่ละนะนี่มันมีหนังน่าดูนะไปดู รอบดึกเนี่ยสามทุ่มสี่ทุ่มดูได้นะโยมเรื่องปกติ สำหรับยุคที่ยังเรียนอยู่นะแต่กลับมาแล้วต้องภาวนา นะคือ เรียกว่าทิฏฐิมันเพี้ยนโยมนะ คือ ขอภาวนาไว้แต่แรกเนี่ยจบกันบางทีหนังไม่ต้องดูด้วยซ้ำ นะอันนี้ก็ ว่าความยากนะ เข้าใจความยากของญาติโยมว่าทำได้ยากจริง แต่เพราะฉะนั้นระหว่างวันเนี่ย ค่อยๆสำรวมไว้ นะไม่อย่างนั้นเนี่ย มันภาวนายังไงมันก็ภาวนาไม่ขึ้นนะ เพราะว่าเราเข้าใจนะว่าแก่นภาวนาเพื่อ ให้มันยกระดับสัมมาทิฏฐิให้มันยกขึ้น นะไม่อย่างนั้นเนี่ยอยู่ไปเนี่ยเอาประสบการณ์มาเล่าเลยกันอยู่แค่สภาวธรรมไปเนี่ย สภาวธรรมมี แล้วยังไงต่อ จิตยกระดับไม่ได้วันวันหนึ่งทำได้แค่อยู่กับสมาธิ ให้มันรอดตัวไปในแต่ละวันน่ะ อันนี้คือชี้ให้ได้เลยว่าเพราะว่ามาเป็นพระเนี่ยมันต่าง เป็นพระเนี่ยมันเรียกว่ามันเจอในแง่มุมของอริยมรรคด้วย อริยสัจด้วยนะมันจะต่างกันว่า อยู่แต่ก่อนเนี่ยไม่รู้นะภาวนาก็นึกว่าเอาอยู่ความรู้สึกตัวไป มีสมาธิมีสภาวธรรมก็อยู่ไปสิ เนี่ยคือให้มันมีคำถามสะกิดปัญญาบ้างแล้วมันต้องอยู่ กันอย่างนี้นานเท่าไหร่ล่ะ เออน่าคิดนะโยม ต้องอยู่อย่างนี้อีกนานเท่าไหร่เนี่ยอยู่ความรู้สึกตัวอยู่สภาวธรรมไป ก็อยู่ไปจนกว่าสมาธิมันยกระดับนั่นแหละ ยกระดับเป็นยังไงนะรู้แล้วว่าอะไรควรละ อะไรควรเจริญ เรียกว่าเนี่ยนะนี่ว่าปัญญาเขายกระดับเนี่ยมองกันขนาดนี้ แต่เป็นแต่ก่อนเนี่ยคือนึกว่าเอออยู่สภาวธรรมก็ดีแล้วนี่ แล้วก็เชื่ออย่างนั้นด้วย แต่ว่ามีสภาวธรรมอยู่ไปสมาธิใจสบาย ปิติมีแผ่ซ่านมีสุขมี หรือว่ามีอะไรมันก็มีของมันไปนะ อย่างหนึ่งที่มันไม่มีคืออะไรสมาธิมันไม่ค่อยยกระดับ แต่ที่ว่าเอาตัวเองมาแชร์นะโยมนะว่า พูดกันอย่างไม่อายเลยว่า ปฏิบัติเนี่ยให้มันยกระดับกันด้วยนะ ไม่ใช่ว่ามาอยู่แค่สภาวธรรมมีอยู่แล้วโยมนะ มีแล้วแต่ว่าปัญญาไม่เกิดปัญญาเกิดจะเห็นแล้วว่า อะไรควรละนะโยมเริ่มเห็นไหมโยมว่า นี่ภาวนากันทีหนังก็ดู เกมก็เล่นเล่นบ้างนะเล่นน้อยนะเพลงดีฟังมากแต่หลอนหูมาก มันหลอนอยู่ในจิตเนี่ย คือจะเริ่มเห็นนะว่าไอ้พวกเนี้ยมันเป็นขยะที่ควรละ อันนี้อธิบายในแง่มุมพระเนาะยังโยมมาฟังกันหรือว่ายากหน่อยนะฟังไว้ก่อนดีกว่า นะจะเห็นว่าเปรียบเทียบให้ฟังนะว่าการภาวนาเนี่ยมี หลายแง่มุม เป็นข้าราชฆราวาสก็อันหนึ่ง นำมาเป็นพระก็อีกแบบหนึ่งเนี่ยเรียกว่าพอมันไม่เติมเชื้ออาหารพวกเนี้ย มันไม่ผุดมาในใจเนี่ย เออ ภาวนามันก็ อยู่ เฉยๆ อยู่มันเย็นๆ มันก็สงบดีนี่ ไม่ต้องไปมุ่งเอาสภาวธรรมกันน่ะ คนละเรื่องนะโยมนะ นะ เรียกว่าอยู่กันอีกแบบหนึ่งเนี่ย เป็นชาวโลกเนาะ เราบางทีทิฏฐิเราไปตั้งว่า ภาวนาปฏิบัติธรรมนะ เพื่อให้มีสภาวธรรมเนี่ยก็มุ่งกันไป นะนี่ความต่างเลยเนาะ เอา เรียกว่าจิตเนี่ยมาคอยรู้มาคอยดูเนี่ย ผลผลิตของการที่เราไป เสพตัณหาเนี่ย ไปเจริญเหตุของความทุกข์มาเนี่ย ก็มาดูนะ อ๋อ นี่ จิตมันปรุงเรื่องราวมาแล้วหนังเป็นอย่างงู้นอย่างนี้ รู้เท่าทันอาการปรุงแต่งของจิต ถามว่าปัญญามันเต็มรอบไหม ปัญญาไม่เต็มรอบอยู่ ถ้าปัญญามันเจริญมาจะรู้แล้วว่า ไอ้พวกเนี้ยอย่าไปแตะ นะ เรียกว่ากามคุณเนี่ย เว้นไว้ จะไม่ต้องไปหานะว่า เออ ภาวนายังไงหาอุบายให้ พวกนี้มันไม่ผุดขึ้นมาเนี่ย วิธีการนะ ง่ายมาก เลิกดู เลิกดูหนัง เลิกกามคุณไปเนี่ย ไม่ได้ช่องจริงๆโยมนะ เห็นความต่างเลยว่า ธรรมวินัยเนี่ยคุ้มครองไว้เยอะนะ นะ เรียกว่าอานาปานสตินะ ท่านจึงมีอยู่ว่า เรียกว่าเป็นอุบายในการที่ทำแล้วมันเกื้อกูล อย่างมากเลยนะ มันก็กลับมานะ เรื่องที่บางทีเราคุ้นกันอยู่แล้ว ท่านก็ตัดไว้นะห้าประการนะ แต่มีหลายนัยยะเหมือนกัน แต่ว่าจะเอามา เรียกว่าเล่าแล้วสี่อย่างแล้วกันนะ มันเป็นอะไรที่มันจับต้องได้ง่ายหน่อย ประการแรกนะความเป็นอยู่นะ ภิกษุที่เรียกว่าความเป็นอยู่ง่ายเนี่ย เป็นอยู่ง่ายคือ มีอะไร ใช้ก็ใช้ มีอะไรฉันก็ฉัน ไม่ไปดิ้นรนน่ะ กิจการงานน้อย กิจการงานเนี่ยคือ เอาอย่างนั้นไม่ต้องทำงานหรือเปล่าโยม คือเราประยุกต์ใช้ได้นะ ญาติโยมก็เป็นการงานที่มันไม่ได้เป็นไป เพื่อการพอกพูนกิเลสน่ะ หน้าที่ทางโลกมีก็ทำไป ทำตามหน้าที่ ความเป็นอยู่เนี่ย มักน้อยนะ มียังไงก็ตามนั้นน่ะ ไม่ต้องไปขวนขวายอะไรมาก ถ้าของพระแหละ ท่านก็บอกว่า มีเครื่องเป็นอยู่อะไรเนี่ย มีบริขารอะไรก็ใช้ตามนั้นแหละ ไม่ได้ไปดิ้นรนอะไรมากนะ แต่ของพระเนี่ย ไม่ค่อยมีนะโยมเนี่ย ไปเที่ยวขอญาติโยมกันเนี่ย ไม่ค่อยมีนะ พอรู้เลยว่าแค่อยู่ตรงนี้ได้มันดีแล้ว ขอแต่ละอย่างเนี่ยบางที ไอ้ของพระบางทีสอนพระไว้อยู่ ระวังในคำว่าไปฉลองศรัทธาญาติโยมเนี่ย โยมไม่รู้ ไอ้พระเนี่ยรู้ แต่พระตามใจกิเลสหรือเปล่าเนี่ย ระวังไว้นะ เพราะว่าบางทีเนี่ยยาวเลย เนาะ นี้ก็เรียกว่าให้ฟังแล้วกัน คือความเป็นอยู่ที่มันพอดีเนี่ยเราจะไม่ต้องไปเที่ยวขอ อะไรจากภายนอกนะ มองในแง่มุมพระ มาประยุกต์ในแง่มุมฆราวาสก็ได้นะ เรามีเราตามเหตุดีกว่า มีน้อยก็กินตามนั้นน่ะ วันไหนมันมาก ลดได้ดีนะ เพราะกิเลสมันไม่ฟังนะ มีมากมันจะเอาอีก นี่ก็เรียกว่าสำรวมไว้นะ ประการหนึ่งก็ เรียกว่า นอนน้อยน่ะ ไม่ไป เรียกว่าไปเสพ อารมณ์เรื่องการนอนที่มันเยอะน่ะ มันช่วยนะ ดีนอนมากเนี่ย จิตมันไม่รู้จักเบื่อนะ คือนอนเพลินแล้วเนี่ย มันเอาได้อีก กิเลสมันไปทุกช่องนะ มันไม่มีหรอกว่า โอ้ วันนี้นอนพอดีแล้ว แต่ว่าใครภาวนานะ ภาวนาได้ดีนะ จิตก็มีกำลังนะ ทำอะไรมันจะไม่ค่อยเหนื่อยเนี่ย ได้ดีแล้ว ให้มันต่อเนื่องไป ต่อเนื่องกับการภาวนานะ ไม่ใช่ว่า ภาวนาเพื่อให้มีแรงปุ๊บ มีแรงแล้วไปยังไง เอาไปเสพกับทางโลกเขาน่ะ คือ ทำยังไงไม่หมดโยม เจอมากับตัวนะ เรื่องภาวนามาปัญญาไม่เจริญสักทีเนี่ย ภาวนามาให้จิตมีกำลัง มีกำลังไปยังไง เอาไปเตะบอลเลย เออ เรียกว่ามาย้อนดูตรงเนี้ย เรียกว่า ทุเรศตัวเองโยมนะ เอามาเล่าให้ฟังไว้ก่อนว่า เรียกว่าปฏิบัติเนี่ยให้ปัญญามันพัฒนาบ้าง นี่เอาเรียกว่าช่องนะ เอาช่องมาเผาให้ฟังเลยว่า ปฏิบัติแล้วปัญญาไม่เจริญนะเป็นยังไง นะ นี่ก็จะได้ประโยชน์นะ เราจะเจอเรื่องราวอีกเยอะนะ ที่ว่ามันใช้กันได้ เรียกว่ากินน้อยก็เหมือนกัน คือ อย่างเรียกว่าประการที่สามนะ ท้องมันพองเนี่ย มันทำให้ภาวนาดี มันจะต่างกับมุมมองทั้งโลกนะ คือก่อนมาบวชเนี่ยอาตมาเริ่มเลยว่าเออ เดี๋ยวไปอยู่นะ คือ รู้สึกว่ามันไม่ค่อยอยากจะไปกินอะไรเยอะอยู่แล้วเนี่ย ตั้งแต่ก่อนมาบวชนะ คือถ้ารู้แล้วว่าเตรียมใจแล้วว่า เออ เรียนจบมาบวช ไม่ได้ขวนขวายในการกินมากเนี่ย คือมาบวชพระ จะรู้เลยว่าช่วยเยอะนะ ช่วยเยอะตรงที่ว่า กินแต่ละครั้งเนี่ยเป็นของหนัก คือชีวิตฆราวาสเนี่ยให้ค่อยๆต่อยอดนะ ใครเริ่มเห็นนะว่าการบริโภคอาหารไปแต่ละครั้งเนี่ย มันเอาทุกข์เข้าตัวทั้งนั้นนะ เจอได้ว่าอาการที่ มันกินมาแล้วเนี่ย มันจะง่วง มันจะซึมเนี่ย มันจะกลาย มันจะเป็นของหนักไปเนี่ย คือแล้วถ้าให้ไปหนักกันเนี่ย วันวันหนึ่งเนี่ยสามมื้อ ถ้ามุมมองตอนนี้ไม่เอาเลยนะโยม มัน มันหนักนะ ทรมานกายมากนะ การกินแต่ละครั้งนะ แต่แต่มุมมองชาวโลกต่างกัน จะเห็นว่า กินมากเพื่อเติมพลังงานไป เติมพลังงานไป เราจะได้ใช้ ร่างกายในการทำอะไรต่อเนี่ย ค่อยๆลองลดดูโยม วันไหนวันพระลองดูสักหน่อยหนึ่งโยม ค่อยๆพากออกมาเราจะเห็นมุมมองอะไรที่มันต่างกันมาก จะเข้าใจนะว่าบางทีทำไมสมัยพุทธกาลท่านเนี่ย เนี่ยพระอริยเจ้าท่าน ท่านเป็นผู้ที่มักน้อย ท่านมักน้อยโดย ธรรมชาติท่าน เราค่อยๆอยู่เย็นเนี่ย เราไม่ต้องไปฝืนได้ว่า ถ้าเป็นศีลพระนะ ท่านห้ามในตัวอยู่แล้ว ของโยมเนี่ยค่อยๆลดทีละนิดละหน่อย สุดท้ายเป็นยังไง มันก็กูในการภาวนา นั่นเอง เย็นๆนะ กลับบ้านมา ก็ภาวนาได้เลยนะ เรียกว่าไปขวนขวายการทำมาหากินเนี่ย ใช้เวลาเหมือนกัน บางทีใครทำครัวเนี่ย ชั่วโมงหนึ่งไม่พอนะ กว่าจะไปเตรียมวัตถุดิบทำครัว กว่าจะเรียกว่ากิน กว่าจะล้าง กว่าจะเก็บกวาดเนี่ย ยาวเหมือนกันนะ ถ้ามองในแง่ภาวนาหน่อยเนี่ย เออ เย็นๆกลับมาบ้านนะ ทำท้องให้มันพองไว้ ภาวนาเนี่ยเป็นประโยชน์เขา อย่างหนึ่งก็ได้อีกประการหนึ่งนะ นี่ก็ท่านก็ตัดไว้หลายแง่นะ ฟังธรรมไว้บ้าง ฟังธรรมไว้ได้ว่าทรงจำไว้เนี่ย ค่อยๆนำธรรมะมาพิจารณาเนี่ย ช่วยได้เยอะนะ จิตก็จะคล้องแวะอยู่กับธรรมเนี่ยแหละ นี่ท่านตัดในภิกษุในอีกประการหนึ่งเป็นเรื่องการภาวนาแล้วนะก็ไม่ได้มา สาธยายอะไรกัน นี่ก็ เรียกว่าให้รู้จักนะ เพื่อเอามาประยุกต์ กับวิถีชีวิตฆราวาสฆราวาสได้บ้าง นะ เรียกว่า ปัญญาเนี่ย ต้องให้มันต่อเนื่องนะ ภาวนาแล้วไม่ใช่มาจบกันแค่เออมุ่งเอา สภาวะ สภาวะนั้นมันมีอยู่แล้วนะ แต่ อีกประการหนึ่งก็มีสภาวธรรมเพื่ออะไร เพื่อให้ปัญญามันเจริญ จิตสงบดี ก็อิงอาศัยจากเหตุปัจจัยเนี่ยแหละ ปิติสุขบ้าง มีอุเบกขาบ้าง จิตสงบมันจะเดินปัญญาต่อ เห็นว่าที่มันเกิดขึ้นน่ะ สภาวธรรมที่มันเกิดขึ้นน่ะเกิดตามเหตุ ไม่ได้มีตลอดนะ คือเรียกว่านิวรณ์ก็ตาม ฝ้าของความสงบก็ตาม มีแต่ของแปรเปลี่ยนนะ ซึ่งเหตุปัจจัยมันแปรเปลี่ยนด้วยการสร้างเหตุ เดี๋ยวนี้ก็เรียกว่าธรรมะ ที่มันประยุกต์ใช้ได้ เอากลับมาสำรวมจิตนะ เชื่อแต่ว่าตรงเย็นเนี่ยโยมมาไปปฏิบัติเนี่ย เย็นเราเอามาภาวนาเนี่ย ใจมันจะสงบเองนะ กิเลสมันจะไม่ค่อยมา ต้องมาคอยรู้คอยดับกันเนี่ย เชื่อแต่ว่าดับยังไงมันก็ดับไม่หมดนะ ถ้าไปเติมเชื้อกันอยู่เรื่อยๆ เนาะ นี่ก็พอสมควรแก่เวลาเนาะ ในเอวังก็มีด้วยประการฉะนี้
สาธุ ก็เคยคุยกับหลายๆท่านแง่มุม บางพระบางรูปตอนเป็นฆราวาสก็แง่มุมเดียวกันนะ ไล่รู้ไล่ดูกิเลส แล้วมันก็ไม่หมด ไล่รู้ไล่ดูกิเลส ไปไล่ดูผลผลิตที่ตัวเองสร้างไว้ มันก็ต้องอาศัยสิ่งนี้แหละเพื่อเชื่อมโยงให้เห็นความจริง แต่มันยากที่จะเชื่อมโยงให้ถึงความจริง จุดนี้แหละ จุดเชื่อมโยงที่กำหนดรู้ คำว่าทุกข์ให้กำหนดรู้เนี่ย โดยหลักก็คือคอนเซปต์คือเห็นว่าสิ่งนี้เป็นปัญหา ถ้าไม่เห็นสิ่งนี้เป็นปัญหาก็ยังไม่ได้ว่ากำหนดรู้นั่นเอง เพราะโดยหลักแล้วสรรพสิ่งมันเกิดแต่เหตุเสมอ ดังนั้น จะดับไปเพราะหมดเหตุ มันต้องเห็นว่าสิ่งนั้นน่ะปัญหาเป็นปัญหา แล้วจะเจอสาเหตุคืออะไร แล้วเมื่อเหตุดับผลจะดับ อันนี้คือเป็นหลักของกฎธรรมชาติเลย ซึ่งอริยสัจก็อยู่ภายใต้กฎธรรมชาติ ทุกในชีวิตมันเกิดแต่เหตุ เหตุดับผลจะดับ แง่มุมการกำหนดรู้ เช่นอุปมา ถ้ามีใครสักคนหนึ่งเรียนหนังสืออยู่ พ่อแม่บอกว่าให้ตั้งใจเรียนไว้ก่อน อย่าเพิ่งไปมีแฟนแบบเนี้ย แต่เขาก็ไม่เชื่อพ่อแม่ เขาก็ไปมีแฟน ดังนั้นไปมีแฟนเสร็จก็เพลินไปกับแฟนก็เรียนไม่จบ พอเรียนไม่จบก็ไปไล่ดูไล่รู้ความเสียใจของตัวเองที่ไปสร้างขึ้นมา พอเรียนไม่จบเสร็จก็ ออกจากการเรียนกลางคันก็ไปใช้ชีวิตต่อ ทีนี้ก็ทุกข์ใจแหละ ทีนี้ถ้าคนพลิกได้เขาจะเห็นว่าอันนี้เป็นปัญหาแหละ ใจที่เป็นทุกข์เนี่ยเพราะว่า ไป สร้างเหตุไว้ แต่ถ้าบางคนไม่เห็นว่ามันเป็นปัญหาเขาก็ไปสร้างเหตุต่อ แทนที่จะกลับมาตั้งใจเรียนเขาก็ไป เพลิดเพลินกับการ มีแฟนต่อ ยกตัวอย่าง ยกตัวอย่าง ถ้าคนเห็นโทษภัยแล้ว เอ๊ะ ไม่เอาละ เดี๋ยว ตั้งตัวก่อนดีกว่า เรียนให้จบก่อนดีกว่า อันนี้เขาเนี่ยกำหนดรู้แหละ เห็นว่าเป็นปัญหาละ สิ่งนี้เป็นปัญหาละ กำหนดรู้ละ รู้แล้วว่าเป็นปัญหา ทีนี้จะเห็นเหตุเลย เห็นสาเหตุเลย อ๋อ เชื่อแม่ เชื่อพ่อเชื่อแม่ แต่แรกก็ดีนะ สร้างเนื้อสร้างตัวก่อนดีกว่า ภาระเยอะนะ แค่ตัวเองยังไม่รอดเลย เนี่ยเห็นเหตุเลย เห็นอริยมรรคเลย เห็นเส้นทางเลย เลิกแล้วไม่เอาแล้ว ตั้งใจเรียนดีกว่า เหตุดับผลดับ มันก็ไม่ทุกข์กับเรื่องนี้อีก เรื่องมีแฟนอีก มันก็ไปตั้งใจเรียนให้จบอ่ะ อันนี้เขาเรียกว่ากำหนดรู้แหละ กำหนดรู้แหละ ดังนั้นมันต้องเชื่อมโยงขันธ์เนี่ย มันเป็นทุกข์โดยลักษณะ ทุกข์โดยลักษณะ แต่ปัญหาที่เรียกว่าอุปาทานขันธ์เป็นตัวทุกข์มันคือสภาพยึดถือขันธ์เนี่ย อันตรงนี้เป็นปัญหา ที่ให้กำหนดรู้เนี่ย ทุกข์กำหนดรู้อาศัย ขันธ์ที่แสดงความจริงอ่ะ และเชื่อมโยงให้เห็นว่าปัญหาคืออะไร ปัญหามันคือสภาพยึดถือขันธ์ ไอ้สภาพยึดถือขันธ์เนี่ยมันมาจากเหตุคือกิเลส และเหตุดับผลจะดับ มันจะฟังดูซับซ้อนนะนะ แต่อาตมาก็ต้องให้เห็นแง่มุมให้ตรงประเด็นนะ ชี้ให้ชัดนะ เพราะไม่งั้นมันก็จะดิ้นแบบเนี้ย หลายๆคนก็ไล่ดูไล่รู้กิเลส อันนี้เขาเรียกว่าไล่ดูผลผลิต ของกิเลส มันก็ไม่ใช่เป็นปัญหาอะไร แต่มันต้องเชื่อมโยงมาให้เห็นความจริงอะ เรียกว่าอุปทานขันธ์เป็นตัวทุกข์ตามที่พระเจ้าท่านตรัส อันนี้เรียกว่ากำหนดรู้อะ ต้องเห็นว่าปัญหามันอยู่ที่อุปทานขันธ์นี่แหละนะ เป็นตัวทุกข์ สภาพยึดถือขันธ์เป็นตัวทุกข์ ดังนั้นคนเราเนี่ยจะออกจากอะไรได้ว่าต้องเห็นสิ่งนั้นเป็นปัญหา โดยหลักง่ายๆเลยปัญหาสาเหตุทางออกผลลัพธ์ เนี่ยเป็นหลักของกฎธรรมชาติ ทุกอย่างบนโลกเนี่ยอยู่ ไม่พ้นกฎเนี่ย ปัญหาสาเหตุทางออกผลลัพธ์ ก็เป็นอะไรที่ถ้าใครใครฟังเข้าใจก็ปิ๊งอะนะ ปิ๊งปิ๊งเลย เพราะว่าเรื่องอริยสัจมันหลบไม่ได้นะ มันเป็นเรื่องกฎธรรมชาติ ความจริงก็เป็นความจริงนะ ก็ไล่ดูไล่รู้มันก็ต้องกลับมาเห็นเหตุและเหตุดับผลจะดับด้วย มันถึงจะ เรียกว่ากำหนดรอบรู้จริงๆ ที่ว่าพระองค์ตรัสว่าทุกข์ให้กำหนดรอบรู้ ถ้าใครเห็นว่าสิ่งนี้เป็นปัญหาแล้ว เขาจะเลิกเลย เขาจะเห็นสาเหตุ เขาจะเห็นความดับ เขาจะเห็นหนทาง อริยสัจเป็นความมหัศจรรย์ที่พระองค์ตรัสว่า เมื่อรู้เห็นอะไรขึ้นมาอันหนึ่งจะเห็นทั้งหมดเลย เช่นเห็นว่าอันนี้เป็นปัญหาจะเห็นแม้ซึ่งสาเหตุ จะเห็นแม้ซึ่งหนทาง จะเห็นแม้ซึ่ง ทางออก จะเห็นแม้ซึ่งความดับแห่งปัญหานั้นน่ะ ผู้ใดเห็นแม้ซึ่งเหตุแห่งปัญหานั้นก็จะเห็นแม้กระทั่งซึ่งทุกข์ เห็นแม้กระทั่ง ความดับ เห็นแม้กระทั่งซึ่งเส้นทาง ผู้ใดเห็นเส้นทางผู้นั้นก็จะ เห็นแม้ซึ่งทุกข์ เห็นแม้ซึ่งเหตุ เห็นแม้ซึ่งความดับ อริยสัจเมื่อเข้าช่องใดช่องหนึ่งมันจะเห็น ทั้งวงจร เข้าช่องอริยสัจมันก็จะเห็นทั้งวงจรเลยนะ อันนี้เป็นแง่มุมอริยสัจมันอาจจะฟังดู งงๆหน่อย แต่มัน แต่ถ้าเราใช้ความเข้าใจจากการเจริญภาวนา มันก็เป็นความจริงอะนะ เป็นความจริงที่มันยากที่จะปฏิเสธจริงๆ อ่ะ อันนี้ก็เห็นแง่มุม เห็นพระท่าน ท่าน แชร์แง่มุมตอนใช้ชีวิตทั้งโลกนะ เล่นเกม ดูหนัง ฟังเพลง แล้วก็ไปไล่ดูไล่รู้ผลผลิต ของกิเลสนะ อันนี้เขาเรียกว่าไปไล่ดูผลผลิตของกิเลส นะ มันต้องเห็นเหตุว่าไอ้กิเลสเนี่ยปัญหา อันนี้เขาเรียกว่ากำหนดรู้ กำหนดรู้แหละ ไอ้กิเลสเนี่ยเป็นปัญหาแหละ ต้องเจอเห็นปัญหาให้ได้ และเห็นจะเห็นสาเหตุ ที่ทำให้ทุกข์ก็เพราะกิเลส สาเหตุก็คือกิเลส เลิกกิเลสนั่นแหละเจออะไรมรรค ผลจากการเลิกกิเลสนั่นแหละคือนิโรธ ความดับเย็นนั่นเอง